วันนี้ไม่ทำ วันนี้จะมารีวิวผักพี่แปะนะคะ นี่ พี่แปะไปเขาใหญ่ เอาผักมาให้ถุงเบิ่มเริ่มเป็นพวกบรรดาผักสลัดนะคะ ประเด็นคือพี่แปะน่ารักมาก พี่แปะเอามาให้แล้วพี่แปะบอกว่าเออน้องหยกพี่มีผักมาให้แต่ว่าไม่ต้องล้างถึงน้ำสองร้อยลิตรหรอกนะ บอกแม่ด้วย เพราะว่าอันนี้ปลูกเองสะอาดไม่ต้องล้างเยอะ ล้างนิดหน่อย เอาแบบเอาดินเอาอะไรออกจากรากมันนิดเดียวก็พอ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องล้างถึงห้าน้ำสิบน้ำ <laughs> คือบอกพี่แป๊ะบอกบอกพี่แป๊ะไว้หลายรอบว่าเนี่ยด้วยความที่แบบแม่กลัวเจอหนอนเจอไส้เดือนเจออะไรอย่างเงี้ย ล้างผักทีใช้น้ำสองร้อยลิตรอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่แป๊ะก็เลยบอกมาว่าอันนี้ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องล้างขนาดนั้น ซึ่งเชื่อได้นะคะ การันตีองุ่นพี่แป๊ะเนี่ย ล้างน้ำเดียวก็กินได้แล้ว แม่บอก เพราะปกติเนี่ยแม่ล้างทุกอย่างของสดผักสดผลไม้สด ล้างจนจืดอะ <laughs> เดี๋ยวอยากจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้น่าจะผักผักผักสลัดอะเรียกรวมๆว่าผักสลัดก็แล้วกันอยู่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งอะเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีอะไรแบบนี้นะนี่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 โอ้โหพี่แป๊ะเอามาแบบทั้งรากเลยอะค่ะเนี่ยพี่แป๊ะก็บอกว่าคือล้างแค่เอาไอ้พวกแบบเศษดินเศษอะไรพวกนี้ออกแค่นั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะโยนใส่ ใส่อ่างเอาไว้ มีไอ้ผักใบยาวๆนะ แล้วก็จะมีอันนี้ เป็นผักใบหงิกหงิกนี่นี่นี่ อันนี้เป็นผักใบหงิกหงิกที่ชอบกินมากอันนี้อร่อย แล้วก็มี มีผักใบแบนๆ <laughs> ไม่รู้ชื่อมันสักอย่างหนึ่ง ผักใบแบนๆอันนี้มันใช่แบบมันใช่แบบว่า เออ เออผักใบแบนๆอ่ะโอเค แล้วมีรูปร่างอย่างอื่นอีกไหม อันนี้ใบยาวๆ อันนี้ก็ใบยาวๆอ่ะโอเคโอเคโอเคโตๆเรียกรวมๆว่าผักสลัดนะคะ คือต้องบอกว่า หยกเนี่ย ได้แบบผลิตผลพืชไร่จากพี่แป๊ะเนี่ยหลายครั้งมาก นี่คือหนึ่งในนั้นผักสลัดปลูกเองจาก ที่ราบสูงเขาใหญ่นะคะใช้น้ำที่ไหลลงมาจากภูเขาเขาใหญ่แล้วก็ดินที่เอ่อที่เขาเรียกว่าเป็นแบบสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยปลูกขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะนอกเหนือจากนี้ก่อนหน้านี้ก็มีได้องุ่นองุ่นพี่แป๊ะเนี่ยเรียกว่านับไม่ถ้วนเลยค่ะคือได้มาแบบโอ้โห เอ่อถ้าตีเป็นมูลค่าก็คงจ่ายไปเป็นหมื่นแล้วอะค่ะแต่พี่แป๊ะให้มาทานองุ่น อะโวคาโด มีให้ปุ๋ยมาด้วยเคยให้ปุ๋ยให้น้ำองุ่นมาด้วย ให้ข้าวสารมาด้วย ให้ข้าวเหนียวมาด้วย คือได้มาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแต่ว่าขอรวบยอดกราบขอบพระคุณป๋าแปะมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้จะล้างผักน้ำเดียว พอแล้วกินได้เลย ตอนนี้ก็ล้างผักเสร็จแล้วนะคะ ก็ในอ่างก็จะมีพวกแบบเศษใบไม้เศษรากต้นไม้รากผักแค่นั้นเองอ่ะอันนี้คือแบบพี่แป๊ะบอกว่าไม่ต้องแบบไปกังวลอะไรเลยไม่มียาฆ่าแมลงเพราะฉะนั้นไม่ต้องล้างเยอะก็ได้ก็เราก็ล้างผ่านๆอย่างที่พี่แป๊ะบอกนะคะแล้วเราก็ได้นี่ได้สลัดมาจริงๆคือมันมีเยอะกว่านี้นะนี่นี่นี่มันมีเป็นกะละมังอันนี้แบ่งใส่สลัดโบมานะคะง่ายมากกินเป็นสลัดไปก็แค่ใส่น้ำสลัดน้ำสลัดโปรดของหยก Raspberry Glaze Balsamic นั่นเองนะคะ ปั๊บ มันเป็นอะไรที่ดีมากนะคะนี่ Filippo Berio นะคะ Raspberry Glaze Balsamic รสชาติดีมาก ไม่ต้องทำอะไรเลย สลัดใส่ชามบีบซะบีบลงไป ปั๊บ จบ หลังจากนั้นคลุก โอ้กลืนน้ำลาย คลุกนะคะนี่ เวลาคลุกก็ แค่นี้จบเลยจะใส่กุ้งย่างปลาย่างอะไรก็ได้ลงไปนะคะเป็นแบบว่าเออแบบให้มันมีโปรตีนนิดนึงก็ไม่ผิดไม่ผิดแต่ประการใดแต่กินแบบนี้ก็ได้ได้เลย ได้อาหารเช้าแล้วนะคะ เรียบร้อยขอบคุณพี่แป๊ะอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะขอให้พี่แป๊ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปแล้วก็ใครว่างๆไปเขาใหญ่แวะไปไร่องุ่นคุณหวานของพี่แป๊ะด้วยนะคะตอนนี้เขามีคาเฟ่กาแฟชื่ออีโกยคาเฟ่ด้วยนะเป็นกาแฟแบบกาแฟมีให้ทำหลายอย่างเลยมี moka pot ก็มีนะแล้วก็มีไซฟอนก็มีแล้วก็มีเป็นเครื่องแบบอัดแรงโอ้มีเยอะแยะเลยคือเป็นแบบแนวแนวแบบกาแฟคราฟต์อะไรอย่างเงี้ย ไหนชิมหน่อยดิ ช้อนแรกเป็นของหยกหยกจิ้มเข้าปากเลยนะ ไม่ต้องกลัวยาฆ่าแมลง พี่แป๊ะบอก โอ้มันมันทำไมมันบานอลังช้างขนาดเนี้ย อืม อืมอืมอืม อืม กรอบอร่อย สุดยอด ของผักก็สุดยอดของน้ำสลัดมาเจอกัน ปะค่ะ กินอาหารเช้ากันนะคะ